GTH Play Channel ธนาคารกรุงไทยและ เอส เอฟ ขอเสนอ วัยรุ่นปั้นล้าน The Premium Project โครงการที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ GTH Top Secret วัยรุ่นพันล้าน โครงการที่จะเป็นจุดสตาร์ทให้คนรุ่นใหม่ได้เป็นเศรษฐี กับแบบทดสอบชีวิตจริงที่คุณจะต้องสร้างสรรค์ปั้นธุรกิจด้วยมือของคุณเอง จากการประกาศหาเศรษฐีหน้าใหม่วัย สิบห้าถึงยี่สิบสอง ปี ให้แสดงไอเดียออกแบบของพรีเมียมจากภาพยนตร์ของ GTH ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน มีนักธุรกิจวัยรุ่นสมัครกันเข้ามาถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีม ซึ่งไอเดียทั้งหมดถูกคัดเลือกโดยคณะกรรมการจนในที่สุด ก็ได้ทีมที่ผ่านเข้ามาในรอบที่ สอง ทั้งหมด สิบ ทีมด้วยกัน ทั้งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยรังสิต และโรงเรียนมัธยมประชานิเวศ โดยทั้ง สิบ ทีมที่ผ่านเข้ารอบ จะได้เข้าร่วมเวิร์กช็อป และร่วมแข่งขันออกแบบของพรีเมียมหนังเรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านกับ GTH ก่อนที่คณะกรรมการจะทำการคัดเลือกให้เหลือทีมผู้เข้าแข่งขันในรอบสุดท้ายทั้งหมด ห้า ทีม และ ห้า ทีมสุดท้ายจะต้องปฏิบัติภารกิจการทำของพรีเมียม ตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงการผลิตออกขาย ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ Cinema ในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้ รวมทั้งถูกถ่ายทำขั้นตอนการทำงานทั้งหมดในรูปแบบเรียลิตี้ ทีมไหนจะทำของพรีเมียมได้เจ๋งที่สุด ทีมไหนจะทำยอดขายได้มากที่สุด ทีมไหนจะได้รับของรางวัลมูลค่ารวมสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ร่วมติดตามได้ในรายการเรียลิตี้วัยรุ่นปั้นล้าน The Premium Project ทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่ม ทาง Play Channel ออกอากาศตอนแรก เจ็ด ตุลาคมนี้